สวัสดีค่ะ วันนี้ครูหมูจะเล่าเรื่อง ผีพราย ตอนเด็กๆ ครูหมูเป็น คนหนองคายนะคะ บ้านอยู่ริมโขง ตอนเด็กๆก็จะ ไปอาบน้ำโขงกัน ตกเย็นมาก็จะมีพวกเด็กๆเยอะในคุ้ม ลงเล่นน้ำโขง แต่ละคุ้มก็จะเล่นน้ำคุ้มใครคุ้มมันไม่ค่อยข้ามไปอาบคุ้มอื่น ซึ่งตาทวดเคยบอกว่า ถ้าน้ำใครก็ลงอาบของคน แถวนั้น แล้วเพื่อนก็ดูแล นะคะ สมัยเด็กๆตอนอาบน้ำนี่ก็จะนุ่งกระโจม อกนะคะ นุ่งกระโจมอก แล้วก็ว่ายน้ำก็จะมีทั้งแบบวัดวา แล้วก็กระทุ่มเท้านะคะ ดีด ตีโป่ง เล่นลอยน้ำเล่นกัน ทีนี้แถวหน้าวัด แถวบ้าน แต่ก่อนแถวนั้นซึ่ง ช่วงนั้นยังไม่มีสะพานมิตรภาพไทยลาว หาดทรายนี่ก็หน้าแล้ง ก็จะขึ้น ที่แถวบ้านครูหมู คุ้มศรีคุ้มเมืองกับระหว่างวัดลำดวนอะไรแถวๆนี้ก็จะมีหาดทราย ซึ่งถูกน้ำกระแสน้ำพัดมา ออกว่ายออกไป ไม่ไกลนักก็ประมาณสักน่าจะ30 เมตร ประมาณนี้แหละว่ายออกไป ก็จะมี เป็นสันดอนขึ้นมาสันดอนขึ้นมานี่ก็ว่ายออกไปหยั่งภาษาอีสานก็บอกไปหยั่งน้ำก็คือไปวัดระยะดูว่า น้ำมันจะลึกแค่ไหนตรงสันดอน พอว่ายไปกับกลุ่มเพื่อนๆเด็กๆด้วยกันพี่น้องญาติกัน ก็จะอยู่ไปยืนสามารถยืนได้ก็อยู่ในระดับอก ของครูหมูตอนนั้นซึ่งอยู่ชั้น มัธยมศึกษาปีที่3ก็ต้องคนว่ายน้ำเก่งนะคะถึงจะออกไปได้เพราะว่ากระแสน้ำค่อนข้างเชี่ยวถึงแม้ว่ามันจะ ระยะไม่ไกลมากแต่น้ำ แถวๆนั้นอาจจะเป็นเหมือน น้ำมันวน แล้วก็เชี่ยวน้ำเชี่ยวต้องว่ายน้ำแข็งนะคะภาษาอีสานก็ว่าว่ายน้ำแข็งเก่ง ใช้ได้ นะคะ มีวันหนึ่งก็ลงไปเล่นน้ำกันก็เล่นแข่งกัน ว่ายน้ำออกไปอย่างหาดสันดอน นะคะ ก็นุ่งกระโจมอกกันนี่แหละ ว่ายไป คู่หมูนี่ก็ ว่ายถึงก่อน นะซึ่งมีลูกพี่ลูกน้องกันลุงตุ๋ยคนหนึ่งพี่ตุ๋ยแกก็ว่ายตามมาซึ่งยังไม่ถึงคู่หมูถึงก่อน ก็ยัง ยืนพยายามยืนประคองตัวเองอยู่ตรงสันดอนหาดทราย ปรากฏว่า มันเหมือนมันมีมือเหมือนมีมือเนี่ยแหละเป็นเมือกเมือกมาจับตรงช่วง ขาอ่อนนี่แหละขาอ่อน คือเราว่ายน้ำไปนี่ ผ้าถุงมันก็จะล้างขึ้นมาเวลายืนกระแสน้ำก็พัดผ้าถุงก็ล้างขึ้นมาก็ เป็นรวบเอาขา ทั้งสองข้าง มือเป็นลักษณะ เหมือนเป็นตะไคร่น้ำ ในความรู้สึกที่โดนจับ ตอนแรกนึกว่าคนใคร หน้าด้านหน้ามึนสักคนเนี่ย มาหยอกซึ่ง น้ำนิสัยนะคะน้ำโขงในช่วงระยะของเดือน เมษามีนาเนี่ยน้ำจะใสแจ๋วเหมือนกระจก นะคะมองเห็นดำน้ำลงไปนี่ก็เห็นใต้น้ำนะคะเห็นบรรยากาศอะไร นะคะ เป็น มือเย็นๆเป็นลักษณะเย็นๆนะเป็นเมือกเมือกมือเนี่ยมาดึงขาคู่หมู ดึงลงไปลากลงไปหัวก็จมน้ำลงไป เหมือนกับเรากำลังที่เราภาษาอีสานเรียกว่าตายน้ำนั่นแหละ ก็มือ พุยน้ำกระทุ้งน้ำขึ้นไว้แล้วก็พยายามที่จะดันตัวเองขึ้นมาเท้านี่ก็ ถีบนะคะถีบพยายามสะบัด สะบัดแล้วก็ถีบถีบถีบมือนั้นออกใจก็นึกถึงหลวงพ่อพระไสยปกติจะใส่สร้อยนะคะ แต่เด็กๆแถวนั้นนะก็ เวลาลงเล่นน้ำก็จะกลัวพระหาย ก็จะถอดสร้อยไว้กับกองเสื้อผ้า ใจก็นึกถึงหลวงพ่อพระไสยว่าช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยด้วยอะไรประมาณนี้แหละ แล้วเท้านี่ก็ถีบถีบถีบ ถีบผีพรายอ่ะที่มาดึงขาตอนแรกก็นึกว่าเป็นตะคริวมันไม่ใช่ตะคริวมันเป็นลักษณะมือเย็นๆแล้วก็เป็นเมือกเมือกในเท้าคือเท้าเราเนี่ยที่ถีบถีบถีบมือนั้นออกคือพยายามดิ้นสุดฤทธิ์สุดเดชในขณะที่ดิ้นนั่นเอง ผ้าถุงก็ไปเกี่ยวเอากับกิ่งไม้ซึ่งมันอยู่ไม่ไกลจากสันดอนหาดที่เราไปยืนอย่าง เกี่ยว คือถีบ ถีบไอ้ผีพรายน่ะ ให้ห่างออกจากตัวไปในขณะเดียวกันก็ นึกถึงหลวงพ่อพระไสยด้วยคือเขาก็คงจะไม่ได้มุ่งเอาชีวิต ไม่ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรเขาก็ ไอ้ผีพรายตัวนั้นน่ะก็ผลักออกไปในขณะเดียวกันซิ่นเราก็หลุด ขนาดว่าเรานุ่งซิ่น ขมวดคือเวลาซิ่นถ้านุ่งอาบน้ำบ่อยๆมันจะไม่หลุดง่ายๆนะคะ ขมวดแน่น สิ้นหลุด หลุดหลุดหลุดก็ดำน้ำลงไปดึง ทั้งกลัวไอ้ผีพายตัวนั้นด้วยนะคะดึงพยายามคือยิ่งดึงมันก็ยิ่งพันเพราะน้ำมันพัดแรงเอาไปเอามาสิ้นก็หลุดออกไปจากตัวเลย ทั้งกลัวผีพาย มาอีก ก็เลยว่ายน้ำทั้งที่แบบเปื่อยล่อนจ้อนนั่นแหละ คือช่วงนั้นก็ประมาณสักจะหน้าเกือบ5 โมง5 โมงกว่า5 โมงเย็น หน้า นั่นก็เป็นหน้าแล้ง น้ำโขงก็ค่อนข้างที่จะใสตอนนั้นรู้สึกว่า อายมันก็อายอยู่แต่ไม่รู้จะทำอีท่าไหนนะคะต้องรีบว่ายเข้าฝั่งในขณะเดียวกันก็บอกพี่ตุ๋ยที่กำลัง คือเขาก็เห็นว่าแล้วว่าเราเหมือนจะจมน้ำเขาก็จะว่ายเข้ามาดูก็บอกว่าออกไปก่อนออกไปก่อนสิ้นหลุดสิ้นหลุดว่าเงี้ย เขาก็ผลักออกแล้วก็บอกพวกน้องๆที่กำลังจะว่ายมาอย่างไอ้พวกรุ่นเด็กๆลองๆไปบอกว่าโอ๊ยมืดแล้ว คือไม่กล้าบอกเขาว่ามีผีพายให้เขา เราบอกว่าน้ำมันค่อนข้างลึก น่ากลัว ไม่ต้องออกมาไม่ต้องออกมาอย่าง แล้วก็ ตะโกนบอกยายขวัญนักขวัญ นะคะซึ่งเป็นน้องคนสุดท้องแม่เนี่ยเรียนชั้นเดียวกันอายุเท่าๆกันบอกว่า ให้เอาผ้าเช็ดตัวมาให้หน่อยเพราะว่านุ่งสิ้นมาแล้วก็มีแค่ผ้าขนหนู โยน ให้โยนลงมาให้เพราะว่าบอกว่าสิ้นหลุด สิ้นหลุดคือว่ายก็อยู่ในระยะห่างๆหน่อยเพราะว่าตัวเองเปื่อยไปหมด นะพอได้ผ้าขนหนูห่อตัวขึ้นมาแล้วก็ ไม่กล้าเล่าให้พวกเด็กๆพวกนั้นฟังว่า โดนผีพาย จับ มีแต่บอกว่าเขาบอกเอ้าเป็นไรคือตายน้ำตายน้ำ <laughs> บอกว่า น้ำมันแรงว่าไงน้ำมันแรงน้ำมันเชี่ยวน่ากลัวอย่าออกไปเลย ไม่กล้าบอกเขาว่ามีผีพราย เพราะว่าอากาศมันก็ค่อนข้างที่จะเย็นแล้วมัน5 โมงเนี่ยมันก็ใกล้ๆจะมืดแล้วล่ะ นะคะนั่นก็ เป็นครั้งแรกที่โดน แต่ก็ไม่กลัวนะคะวันหลังก็ลงไปเล่นน้ำโขงเหมือนเดิมแต่ไม่ว่ายออกไปอย่างน้ำกลางน้ำอะไร ก็ ด้วยความว่า ถ้าเขาแน่จริงเขาก็ต้องเอาเราไปให้ได้นี่แหละประมาณนั้น คือรู้สึกเหมือนกับจะท้าทายนิดๆอยู่พอมาวันหลัง ว่ายน้ำ ในช่วงหน้าหนาวก็เป็นตะคริวกับไอ้ผีพายน่ะมันคนละอาการเลยตะคริวมันก็เหมือนจะเป็นอาการชาๆไปแล้วก็ ว่ายจะไม่ค่อยออกแต่ดีแต่ว่าตอนนั้นเป็นคืออยู่ใกล้เกือบถึงฝั่งก็เอามือไปคว้าเรือนะคะเรือของตา ซึ่งเป็นเรือเร็วนะคะของน้องตา ของตาบง ก็อันนั้นก็เป็นลักษณะของ เป็นตะคริว ดีแต่ว่ามือคว้า แล้วก็บอกตาว่าตะคริวกิน นะคะอันนั้นก็ มันก็เปรียบเทียบกันระหว่าง เจอผีพายกับตะคริวนะมันคนละเรื่องกัน นะคะดี ที่รอด แต่ก็ไม่กลัวน้ำโขงลูกน้ำโขงสักอย่างนะคะวันนี้ก็เล่าเรื่องผีพายให้ฟังว่า ผีน้ำน่ะมันมีนะคะใครไม่ใช่ถิ่น ของตัวเองก็อย่าไปเพราะว่าผีนะเขาก็ต้องการตัวตายตัวแทนเหมือนกันเพราะว่าในสมัยเด็กๆนี่เคยเห็นคนที่เขาตายน้ำน่ะแล้วเรือลากไปเก็บศพมา โอ้ย น่ากลัว ศพเขาลากมาเนี่ยเห็นตอนเห็น ขาวๆคนขาวเด็กผู้หญิง นะคะปรากฏว่าเสื้อผ้าไม่เหลือแล้ว ตัวเป็นสีม่วงไปหมดโอ้ย ถ้าใครไม่เคยเห็นศพ <laughs> ที่ตายน้ำน่ากลัวมากๆวันนี้ก็เล่าแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ